ก็ให้เรานะครับผมวางสคริปต์นะฮะหลังจากที่เราชำระแล้วนะครับผมเราก็จะได้สคริปต์มาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการทำงานก่อนนะฮะการทำงานของสคริปต์ไก่ตันนะครับผมมันก็จะแบบมันไม่ให้เราปรับอะไรนะมันไม่มีเมนูอะไรทั้งนั้นครับมันจะเป็นหน้าแบบนี้ครับผมเป็นหน้ารายละเอียดนั่นเองซึ่งมันจะทำให้เราแบบ auto นะครับเราไม่สามารถกดอะไรได้นะฮะแต่อย่างน้อยเราก็ส่องได้นะฮะเพราะว่ามันจะเป็นแบบเป็นบางๆนะครับผมเป็นจางๆเนาะว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวเรามาดูของกันบ้างครับผมว่ามันให้อะไรเราบ้างนะฮะสคริปต์ตัวนี้ถ้าหากเราฟาร์มเสร็จแล้วนะครับตัวนี้มี config ให้ปรับเยอะแยะเลยนะครับผมซึ่งเบ็ดที่เราได้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะ นี่นะครับผมโอ้โหแบบเยอะมากครับผมไก่ตันตัวนี้ทำได้ทุกเบ็ดเลยนะครับผมเนาะนี่นะฮะรายชื่อแล้วก็แบบทำ quest ให้เราด้วยนะฮะเพื่อที่เราจะได้รับเบ็ดนะครับนี่ฮะ มี quest Leviathan นะครับผมแล้วก็มี quest ประมาณนี้เนาะชื่อเบ็ดเนี่ยนะครับผม Magma Rod นะครับผม Wicked Fang Rod แล้วก็ Heaven Rod นะครับผมประมาณนี้ถือว่าตึงจัดเลยนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลองฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมและเราลืมบอกไปนะครับผมสำหรับสคริปต์ตัวนี้มันยังรองรับ map ตกปลาอีก map หนึ่งนะซึ่งมันมีชื่อว่า map Fish it นะครับผมเอาละฮะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครที่สนใจก็สามารถไปเลือกใช้ได้นะฮะใน Discord ทางผู้พัฒนาเลยครับสำหรับตอนนี้ทางทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี